ถ้าเกิดคนบนเรือนะครับไม่มีแตงโมตรงท่าเรือเทเวศเพราะฉะนั้นการตกก็ไม่เกิดขึ้นจริงถูกไหมครับแต่ถ้าแตงโมยังอยู่นะครับ ก็มีโอกาสตกจริงเพียงแต่ว่าตกตรงไหนแค่นั้นเองนะครับตกตรงไหนนะครับแต่ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าไอ้ห้าคน ที่นั่งเรือไป ที่ท่าเรือเทเวศเนี่ยเกิดไม่ใช่ขึ้นมา มันก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งละนะครับอ้าวแล้วห้าหกคนมันอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนนะครับ ส่วนข้อมูลที่ผมได้มาจาก มือถือแตงโมเนี่ย เอ่อเขาก็บอกว่า มดดำโทรหาแตงโมตอนสี่ทุ่ม ในเครื่องมือถือก็ต้องดูว่าสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบสี่ไหมคืนวันที่ยี่สิบสี่ไหมนะครับถ้าคืนวันที่ยี่สิบสี่อ้าว แสดงว่าต้องรู้ก่อนสี่ทุ่มเรารู้จากไหนรู้จากสื่อไหนรู้จากใคร นะครับเพราะว่าตามสำนวนเนี่ยมันตกสี่ทุ่มสามสิบสี่หนึ่งศูนย์นะฮะ สี่ทุ่มสามสิบสี่หนึ่งศูนย์ซึ่งเวลานั้นเนี่ยเรือวิ่งด้วยความเร็วแปดน็อตแบบ continue นะไม่มีเบรกนะไม่มีเบรก แล้วก็ภาพถ่ายที่ตรงข้ามกปภ.เนี่ย ก็แบบ continue ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มีอะไรนะมีเรือขนทรายบังอยู่ด้วยทำให้มองภาพได้ไม่สนิทเท่าไหร่นักนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติฐานตรงจุดแต่ละจุดเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขได้หลายๆอย่างด้วยกัน นะครับ ก็สามารถ อีกอันหนึ่งก็คือเราก็ต้องเช็คเรือมีกี่ลำตกลงมีเรือกี่ลำกันแน่นะครับ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าอ้าวมือถือแตงโมมันหายไปไหนตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง มาโผล่อีกทีห้าทุ่มยี่สิบ ห้าทุ่มสามสิบ แล้วมือมือถือคนบนเรือเนี่ยตาม จี พี เอส ของมือถือเนี่ยอยู่ที่ไหนกันนะครับอยู่ที่ไหนกันเพราะฉะนั้นมันตรวจสอบได้หมดนะฮะ เพียงแต่ว่าพยานหลักฐานใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหลักฐานใหม่อาจจะเป็นพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวนเก่า แล้วเอามาวิเคราะห์แล้วเกิดประเด็นแล้วกลายเป็นพยานหลักฐานหลักที่ไม่ได้ตัดประเด็นนี้ออกไปเขาก็เรียกว่าพยานหลักฐานใหม่ เพราะฉะนั้น ดี เอส ไอ ก็สามารถตั้งเรื่องใหม่ได้ถ้าเป็นคดีพิเศษก็สามารถฟ้องคดีใหม่ได้นะครับฟ้องคดีใหม่ได้นะครับเพราะโดยปกติคณะกรรมการทำเป็นคดีพิเศษเนี่ยก็จะมีอัยการมาร่วมด้วยอยู่แล้วนะครับ เอ่อเรื่องเรื่องอดีตสวค่าตัวสี่แสนเนี่ย ผมก็ฟังมาเหมือนกับพี่น้องประชาชนนะฮะเพียงแต่ว่า ผมยังไม่ปักใจเชื่อนะฮะจนกว่าจะ ขอดูพยานหลักฐานก่อน ว่ามันมันสาวไปถึงไหม ถ้ามันสาวไปไม่ถึงเราพูดได้แต่ แต่มันสามารถเอาผิดได้ไหมต้องตอบว่าเอาผิดไม่ได้นะครับ ต้องตอบว่าเอาผิดไม่ได้ถ้าไม่มีพยานหลักฐานติต่างเนี่ย มีคนมาสารภาพว่าคนเนี้ยฆ่าแตงโม นะฮะมีคนมาสารภาพเลยแต่ไม่มีพยานหลักฐานว่าเขาฆ่าแตงโมจริงเนี่ย เราก็เอาเขาผิดไม่ได้นะ เพราะบางทีมันมีพยานสมอ้างก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีพยานแวดล้อมที่เป็นองค์ประกอบในการเอาผิดด้วยนะครับ คือ จี พี เอส ของแตงโมหายไปตั้งแต่สองทุ่มสามสิบสองแล้วนะครับออกจากเรือออกจากครัวบ้านตานิดเนี่ยประมาณสักสองทุ่มยี่สิบนาที มีเจ็ตสกีขับออกไปก่อนสามลำแล้วก็มีเจ็ตสกีลำที่สี่นำ นำเรือสปีดโบ๊ทออกไปจากครัวบ้านตานิดเพราะฉะนั้นมีเรือสปีดโบ๊ท มีเรือมีเรือเจ็ตสกีนำไปทั้งหมดประมาณสี่ สี่คันด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นสมมติฐานเนี่ย คือมันต้องแกะไปทีละตัวนะครับส่วนทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจะไปขอความร่วมมือ ดาวเขาเรียกว่าดาวเทียมของต่างชาติ ของราชการต่างชาติแล้วก็ของเอกชนต่างชาติก็สามารถทำได้ เพราะมีหลายๆกล้องที่สามารถมีความละเอียดพอที่จะเห็นพฤติกรรมของรถยนต์พฤติกรรมของเรือที่อยู่บนพื้นผิวน้ำอยู่บนถนนเนี่ยสามารถรู้ได้แต่มันเป็นเป็นห้วงเวลาที่จะมองเห็นหรือมองไม่เห็นนะครับ